ครับ สักครู่หนึ่งนะครับผม รถโดยส่วนใหญ่นะครับ ก็คือ เราก็จะมองว่า อัตราเร่งเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คือจาก 0 ถึง 100 เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เราก็จะวัดกันตรงนั้นว่าอัตราเร่งของ รถเนี่ย รถรุ่นไหนอัตราเร่งดีนะครับ อัตราเร่งดีมันดียังไงนะครับ ก็คือมันทำให้เราผู้ขับขี่เนี่ยขับ นะครับ ได้ทันใจเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งแซงเงี้ยกดปุ๊บเร่งแซงได้เลยนะครับ อัตราเร่งขึ้นเร็วเงี้ย นะครับ หรือว่า ออกตัวอย่างเงี้ยครับ ที่ต้องการความเร็วในจังหวะที่มันต้องการความเร็วอย่างเงี้ยเรากดปุ๊บมาเลยอย่างเงี้ย ครับ ตามใจเราอย่างเงี้ยอันนี้คือรถที่มีอัตราเร่งดีนะครับ เริ่มที่ ตัว0ถึง100นะครับ0ถึง100ผมเทียบทุก3รุ่นเลย ก็คือ เบอร์1นะครับ นิสสัน KICKS นะครับ0ถึง100ใช้เวลาเพียงแค่ 9.26 วินาที test มานะครับ 2.6 วินาที นะครับ เร็วมากๆ อันนี้คือเบอร์1นะฮะ เจ้าตัวนี้ นะครับนิสสัน KICKS ตัวเลขคือ 9.26 วินาทีนะครับ ต่อไป เบอร์ 2 เบอร์ 2 เป็นของ Mazda CX 30 นะครับ CX 30 นะครับ Mazda ทำความเร็ว0ถึง100 ใช้เวลา 10.93 ก็ ผมมองว่ามันช้ากว่า KICKS ประมาณวิกว่าเลยนะครับ มันช้ากว่า KICKS ประมาณวิกว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวให้ดูรูป นะCX นี่ นะครับ นี่ครับ CX 30 CX 30 ตัวนี้ นะครับ0ถึง100 ใช้เวลา 10.93 วินาที นะฮะนี่ แต่รูปทรงอย่างสวย <laughs> สวยจริงๆนะครับ Mazda นี่ผมยอมรับเลยว่าเขาออกแบบได้แบบ ได้ใจมากนะครับ สปอร์ตมาก โอเคนะครับ ต่อไปเป็น เบอร์ 3 ครับ0ถึง100 ก็คือ Honda HRV นะครับ ก็คือ 11.92 ก็ช้ากว่าคลิกประมาณ 2 วิ นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็น Toyota CHR นะครับ 12.18 ก็ช้าไปอีก ก็เดี๋ยวผมไล่ตัวเครื่องยนต์ให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ ตัว CHR อ่ะเบอร์ CHR นี่ก็คือเบอร์ 4 HRV เบอร์ 3 นะครับ นี่ตัวนี้ครับ HRV ของ Honda นะครับ เบอร์ 3 11.92 วิ นะครับ แล้วก็ตัวอันดับสุดท้ายก็คือตัว CHR ตัวนี้ นะครับ CHR นะครับ ตัวนี้ 12.18 วินาที นะครับ ก็ผ่านไปนะครับ0ถึง100เนี่ยก็คือคลิกเบอร์ 1 นะครับ อัตราเร่งมาเร็วมากนะครับ เดี๋ยวผมลงไปในเรื่องของเครื่องยนต์แล้วกันนะครับ ตัวคลิกนี่เป็นมอเตอร์นะครับ ไฟฟ้านะครับ ให้แรงม้า นะครับ 129 นะครับ แรงม้าถือว่าให้มาเยอะนะครับ คลิก ครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าคลิกไม่มีเกียร์นะครับ ไม่ต้องรอรอบกดทีเดียวมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่คลิกจะเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ เอาไปเทียบที่ CX 30 ของ CX 30 ของ Mazda ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 2,000 cc นะ เครื่องใหญ่นะครับ ก็เป็นเบอร์ 2 ไปนะครับ แต่เป็นเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มาที่เบอร์ 3 CHR ไม่ใช่ HRV ผมพูดผิดHRV นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,800 ครับ 1,800 cc นะครับ ก็ถือว่าเครื่องใหญ่เหมือนกัน ก็ ความเร็วก็ เบอร์ 3 นะครับ 0 111.92 แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัว Toyota นะครับ CHR ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง 1.8 เครื่อง 1,800 cc เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะช้าสุด 12.18 วินาที0ถึง100 นะครับ โอเค ผ่านไปข้อมูลแรก0ถึง100 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู0ถึง120 ลากยาวอีกนะครับ0ถึง120 เบอร์ 1 ก็ไม่ต้องห่วงครับ เบอร์ 1 ก็เป็นตัวนิสสันคิกอยู่แล้วนะครับ ผมขายเองนะครับผม นิสสันคิก0ถึง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้แค่ 12.75 วินาทีเองนะครับ เบอร์ 1นะครับเป็น KICKS ครับเบอร์ 2เป็นอะไรเบอร์ 2ก็เป็นเหมือนเดิมครับ Mazda CX 30เพราะว่าเครื่องก็ 2,000 ไง เครื่องก็ 2,000 cc ครับเวลาที่ใช้ 15.38 วินาที นะครับอันนี้เบอร์ 2 นะครับแล้วก็เบอร์ 3 ก็ยังเป็น Honda HR-V นะครับ 15.79 วินาทีนะครับแล้วก็บวยนะฮะก็ อันนี้เบอร์ 3 ครับเบอร์ 3 เบอร์ 3อันนี้เบอร์ 3 นะครับ 3 แล้วก็บวยครับ CHR ครับ CHR ก็ 16.79 นะ เขาอาจจะคันใหญ่มั้งครับมันก็เลยช้านะผมว่า นะครับน้ำหนักตัวรถมิติรถอะไรเงี้ยมันอาจจะดูใหญ่ๆไปนะครับ ก็ช้าไปครับ 16.7 อันนี้คือ0ถึง120 อันนี้คือกดตั้งแต่ออกตัวนะครับ test เนี่ยออกตัวนี่กระแทกคันเร่งแบบ มิดเลยนะครับแล้วก็จับเวลานะครับ โอเคนะครับก็เบอร์ 1 เหมือนเดิมครับ KICKS นะครับ หนึ่งเดียวนะฮะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เองครับ เจ้าเบอร์ 1 ของเรานะครับ ทีนี้พูดถึงอัตราเร่ง ในช่วงจังหวะที่รถวิ่งอยู่นะฮะ เราจะใช้อัตราเร่ง ตอนที่รถขับอยู่ที่ความเร็ว 60 ไป 80 นะครับ อันนี้พูดถึงการเร่งแซงแล้วนะครับ ครับขับอยู่ที่ 60 แล้วจะขึ้นไป 80 เนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ อ่ะเบอร์ 1 KICKS เหมือนเดิมครับ KICKS เร็วกว่าเพื่อนนะครับ 60 ไป 80 กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 1.92 วิโคตรเร็ว 2 วิอ่ะตีไปเลยประมาณ ไม่ถึง 2 วิอ่ะนะครับ ทีนี้เบอร์ 2 ครับเบอร์ 2 เปลี่ยนมือครับผม เบอร์ 2 เปลี่ยนมือเป็นตัวนี้ครับ 60 ไป 80 เนี่ยเจ้าตัว Honda HR-V มันขยับขึ้นมาครับ นะครับมันขึ้นเร็วกว่าตัว CX 30 นะครับ ก็คือใช้เวลา 2.50 วินาทีนะครับ CHR HRV HRV เบอร์ 2 นะครับ อัตราเร่งตอนขณะแซงนะ 60 ไป 80 นะครับ แล้วก็ อันดับ 3 อันดับ 4 เท่ากันครับ อันดับ 3 อันดับ 4 เท่ากันนะครับ ความเร็ว จาก 60 ไป 80 ใช้เวลา 2.61 วินาทีนะครับ ก็คือ Mazda CX 30 กับเจ้าตัวToyota CHR ตัวนี้นะครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปที่ อ่ะ เพิ่มระยะเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับจาก60ไป120นะครับจาก60ไป120คันไหนจะทำความเร็วขึ้นมาเร็วกว่าเพื่อนนะครับก็เบอร์1เช่นเคยนิสสัน KICKS ครับอ่ะนิสสัน KICKS นะครับก็ใช้เวลาไป 7.99 วินาทีนะครับจาก60ไป120นะครับ อัตราเร่งแซงนี่ทำดีมาก นะครับดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เบอร์2ครับ เบอร์2เป็นHonda เว้ยนะ Honda HRV นะครับ 9.32 นะครับก็ช้ากว่าคลิกเป็นวิครับ ครับช้ากว่าคลิกเป็นวินะครับ แล้วก็ เบอร์3ก็คือ Mazda นะครับตัวนี้ CX-30 ตัวใหม่เลยนะตัวใหม่ของ Mazda เลยนะตัวนี้นะเพิ่งออกเหมือนกันนะครับ 10.17 นะครับอัตราเร่งเขานะครับ แล้วก็เบอร์บวยนะฮะ Toyota CHR นะครับ 10.70 วินาที นะครับเอาง่ายๆสรุปมาทั้งหมดนะครับ เบอร์1คลิกครับ เบอร์1คลิกครับทุกย่านความเร็วนะครับ คลิกชนะทุกคู่แข่ง นะครับชนะแบบเป็นวิเลยนะครับ นะครับ จาก0ถึง100ตอนแรกเบอร์2เนี่ยเป็น Mazda นะครับจาก0ถึง100เนี่ย เบอร์2คือ Mazda นะครับ แล้วก็ จาก0ถึง120เบอร์2คือ Mazda คือออกตัวแล้วยิงยาวเลยเนี่ยนะ Mazda เบอร์2นะครับ แต่พอเป็นการเร่งแซงนะครับจากวิ่งลอยๆอยู่เนี่ย จาก60ไป80กับ60ไป120เนี่ยเบอร์2เปลี่ยนมือนะครับเปลี่ยนมือมาเป็น Honda นะครับ Honda HRV นะ แสดงว่าตัว Honda ทำอัตราเร่งขณะที่เราจะเร่งแซงได้ดีกว่า Mazda นะครับแล้วก็บวยก็เป็น Toyota CHR นะครับบวยทุกการแข่งนะครับ ได้ มาแบบนี้นะครับผมก็ ลองดูนะครับว่าทำไมอ่ะ นิสสัน KICKS มันอัตราเร่งดี นะครับ เพราะว่า KICKS อ่ะ ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ในการส่งกำลังเพื่อที่จะขับเคลื่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้น KICKS ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 100% เพราะฉะนั้น อรรถรสในการขับ KICKS คือรถยนต์ไฟฟ้าดีๆนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อได้เปรียบของ KICKS คืออัตราเร่งจะเป็นรถที่ขับสนุกมาก นะครับ แล้วข้อได้เปรียบของ KICKS คือรถไฟฟ้าถ้าเป็นรถไฟฟ้าแบบทั่วๆไป ในตอนนี้คือต้องเสียบปลั๊กชาร์จ แต่ นิสสัน KICKS คือรถไฟฟ้าที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ โดยไม่ต้องเสียบปลั๊กชาร์จนะครับ ใช้ได้ปกติสบายมากๆ สมรรถนะสูงอีกต่างหาก ราคาเปิดตัวไปแล้ว 890,000 ไม่แพงนะฮะ ราคาถูกมากกับคู่แข่งเนี่ย ผมอย่าพูดว่าถูกเลยดีกว่า เขาเรียกว่าราคาคุ้มค่านะ ผมไม่อยากจะพูดว่ามันถูกนะครับ ออปชั่นล้นๆที่ใส่เข้ามาใน KICKS นะครับ ผมมองว่า ให้คุณลูกค้าพิจารณาจากข้อมูลตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เอาข้อมูลมาฝากกับเพจเอกกี้นะครับวันนี้ นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาชมเพจของผม ผมพยายามที่จะ เอา ข้อมูลในเรื่องของสเปครถต่างๆ เอามาเทียบ ให้แฟนเพจของผมได้ดูกัน นะครับ แล้วก็ผมมีโปรโมชั่นของเดือนนี้ โปรโมทไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผม จะส่งเป็นโฆษณาลงไปอีก ชุดละกันนะครับ เป็นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเริ่มยิงโฆษณาอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ผมทำโปรของ All New Almera อยู่นะครับ KICKS เนี่ยก็ขายนะครับ ผมจองมาแล้วคันหนึ่งนะ แต่ว่าผมก็ต้องรอรถมาเพื่อที่จะส่งมอบ เพราะว่ารถยังรอส่งมอบอยู่นะครับ KICKS นะครับ แต่การ test drive น่าจะเริ่มปลายเดือนนี้นะครับ มาแน่ๆ เดี๋ยวทางนิสสัน KKT ขอนแก่นจะทำเทียบเชิญไปเชิญ เรียนเชิญลูกค้ามาลอง test ดูนะครับ ถ้ารถมานะครับ ผมไป test มาแล้วนะครับ ผู้จัดการนะผอ.ขายพวกเนี้ย ไป test มาหมดแล้วนะครับ ก็ขับสนุกเร้าใจเหมือนข้อมูลที่ผมเอามาให้ดูวันนี้นะครับ ก็ เปิดใจยอมรับ อะไรใหม่ๆดูด้วยนะครับ ฝากไว้หน่อยนะครับ นี่คือเทคโนโลยีใหม่ที่เราต้องปรับตัวนะครับ แล้วก็เข้าใจในการทำงานของมันนะครับ แรกๆ รถที่เป็นไฮบริดไม่ได้เกิดการยอมรับ แต่ทุกวันนี้ไฮบริด ใช้ไปอย่างแพร่หลายนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้านะครับ ที่เมืองนอกใช้อย่างแพร่หลายแล้วนะครับ ก็ติดที่ปัญหาที่ว่า รถไฟฟ้าต้องชาร์จแบตเสียเวลานะครับ เวลาเราต้องเร่งรีบ เวลาเราจำเป็นที่จะต้องรีบไปอย่างเงี้ยครับ มันมีข้อจำกัด แต่ KICKS e-Power เข้ามาเติมในส่วนนี้นะครับ เราไม่ต้องชาร์จแบตอีกต่อไป เราไม่ต้องจอดเสียบชาร์จแบตอีกต่อไป เราขับได้เหมือนรถปกติ โดยที่ได้อรรถรสความรู้สึกสมรรถนะแบบรถไฟฟ้า 100% นะครับ วันนี้ฝากข้อมูลไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ